สวัสดีครับ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอสื่อการเรียนการสอน ในรายวิชาศิลปศึกษานะครับ ชื่อผลงานของพวกเราคือนักผจญภัยในโลกศิลปะครับหรือว่า Art World ครับ เกมนี้นะครับผู้เล่นจะรับบทเป็นนักสำรวจศิลปะครับผู้เล่นอาจจะเป็นนักเรียนนะครับแล้วก็เดินทางไปตามกระดานที่เหมือนเส้นทางพิพิธภัณฑ์ครับในศิลปะหรือแผนที่ศิลปะโลกโดยด่านต่างๆเนี่ยจะมีทั้งคำถามแล้วก็เกมวาดภาพเลียนแบบท่าทางและการทายศิลปะแล้วก็รวมไปถึงการทายชื่อศิลปินด้วยครับ โดยแต่ละด่านจะเป็นความรู้พื้นฐานของ รายวิชาศิลปะครับเช่นแม่สีวรรณสีทัศนธาตุพื้นฐานครับ โดยเราได้ออกแบบว่าคำถามแต่ละอันก็คือเป็นพื้นฐานที่นักเรียนสามารถเรียนรู้ได้ดีแล้วก็เหมาะสมกับวัยนั้นครับ แล้วก็ภาพงานศิลปะระดับโลกหรือความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานในรายวิชาศิลปะตามวัยของนักเรียนครับ ในส่วนต่อมานะครับของเกมก็คือเกมนี้เราได้ เหตุหลักการและเหตุผลของพวกเรานะครับในการออกแบบสื่อการเรียนการสอนชิ้นนี้ก็คือได้ผสมผสานการ Design Thinking และ Learn ครับนวัตกรรมการเรียนรู้ที่สร้างด้วยหลักการการคิดเชิงออกแบบครับต่อมาคือเข้าใจความต้องการของนักเรียนว่าปัญหาของผู้เรียนเนี่ยเป็นอย่างไรแล้วก็ทำการเข้าใจอย่างลึกซึ้งครับต่อมาเป็นการระดมสมองแล้วก็สร้างสรรค์และพัฒนา การคิดอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็ต่อมานะครับทดสอบกับผู้ใช้งานจริงและปรับปรุงต่อเนื่องเพื่อประสบการณ์และก็ประสิทธิภาพของตัวชิ้นงานเพื่อให้แน่ใจว่ามันสร้างความรู้ให้กับตัวนักเรียนได้มากที่สุดครับ ในส่วนต่อมานะครับการเรียนรู้การที่ผ่านการตรวจสอบแล้วนะครับสร้างบอร์ดเกมในแบบของMVP ครับก็คือ วัดผลประสิทธิภาพและก็มีความสนุกในการเรียนรู้จริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ในส่วนต่อมานะครับข้อสุดท้ายก็คือเรียนรู้และข้อเสนอแนะเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนครับ ต่อมานะครับคือในส่วนของวิธีการเล่นครับซึ่ง ผู้เล่นเนี่ยต้องมีมากกว่า1คนครับ แล้วก็เลือกตัวละครที่เป็นหมากเกมที่เราให้ไปนะครับ โดยสวมเป็นตัวละครนั้นใช้ลูกเต๋าเพื่อทอยนะครับเพื่อสุ่มแต้มในการเดินทางในแต่ละช่องนะครับ แล้วก็เราจะได้สุ่มชื่อแล้วก็หมายเลขจำนวนการเดินก้าวของผู้เล่นนะครับเมื่อหยุดในช่องที่มีสัญลักษณ์จะต้องหยิบการ์ด ในหมวดหมู่นั้นขึ้นมานะครับตัวอย่างการ์ดที่มีจะเป็นคำถามเกี่ยวกับพื้นฐานของศิลปะนะครับอาทิเช่นการ์ดสีเขียวนะครับคือคำถามเกี่ยวกับยุคสมัยของศิลปะครับต่อมาเป็นสีชมพูนะครับชมพูคือคำถามเกี่ยวกับงานประติมากรรมครับซึ่งเป็นงานแขนงหนึ่งในรายวิชาศิลปะศึกษาครับต่อมาคือการ์ดสีฟ้าครับการ์ดสีฟ้าเนี่ยจะเป็น การ์ดที่เกี่ยวกับคำถามเกี่ยวกับ จิตรกรรมครับ แล้วก็ถ้าทำภารกิจสำเร็จแล้วจะได้คะแนนดาว ผู้เล่นที่ชนะใครถึงเส้นชัยก่อนนะครับ ได้คะแนนดาวมากที่สุดคือจะเป็นผู้ชนะในเกมเกมนี้ครับ ถือเป็นการสิ้นสุดของการเดินทางของพิพิธภัณฑ์เกมของพวกเราครับ
ในส่วนต่อมานะครับคืออุปกรณ์ในการเล่นของพวกเรานะครับ โดยจะประกอบด้วยบอร์ดเกมชิ้นใหญ่นะครับ ซึ่งบอร์ดเกมชิ้นใหญ่ของเราจะประกอบด้วยช่องแต่ละช่องนะครับ เป็นการเดินหน้าคล้ายๆกับเกมเศรษฐีครับ ซึ่งแต่ละช่องก็จะมีกิมมิคที่ไม่เหมือนกันครับ ซึ่ง ช่องที่ไม่มีตัวอักษรภาษาอังกฤษก็คือช่องธรรมดาครับ จะได้หยิบสุ่มการ์ด3ใบนี้ครับ ซึ่งแต่ละสีก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละหมวดหมู่ของแต่ละสีก็จะได้แต่ละหมวดหมู่ที่ไม่เหมือนกันครับ ซึ่งช่องที่มีอักษรภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีกิมมิคที่แตกต่างกัน เช่น ช่องนี้นะครับที่มีรูปดาวก็คือเราจะได้ดาวฟรีเป็นการเพิ่มคะแนนขึ้นมานะครับ แล้วก็ช่องนี้ก็คือสีแดงนะครับก็คือได้กลับไปเริ่มต้นใหม่ที่จุดสตาร์ทครับ แล้วก็สีเขียวที่มีเลข4ตรงนี้นะครับ ก็คือให้เดินหน้าไป4ก้าวครับ แล้วก็ ในช่องนี้นะครับ สีแดงที่มีเลข5ก็คือให้ถอยหลังเป็น5ก้าวนั่นเองครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับคือลูกเต๋านะครับ ลูกเต๋าจะใช้ทอยเพื่อจะเป็นการให้ตัวละครแต่ละตัวนะครับ เดินทางไปตามที่เลขในลูกเต๋าได้กำหนดมาให้ครับ แล้วก็ส่วนต่อมาคือตัวละครนะครับ ก็คือหมากของเรานะครับ ก็คือ จะสมมุติเป็นตัวละครของตัวแทนของผู้เล่นในแต่ละคนครับ
มาในส่วนของด้านการผลผลิตนะครับ คือในด้านที่ 1 การผลผลิตของเราเราเน้นให้ผู้เรียนนั้น ได้เข้าใจในเรื่องของประวัติศาสตร์ศิลป์พื้นฐานในรายวิชาศิลปศึกษาครับ ในบริบทการใช้ในสภาพจริงนะครับ เราได้มีการทดลองใช้กับกลุ่มเพื่อน แล้วก็ กลุ่มที่เราอยากให้เรียนรู้เกี่ยวกับผลงานของเรานะครับ ได้เรียนรู้ว่าบริบทในการใช้มีความเหมาะสม แล้วก็ สามารถทำให้คนผู้เล่นเนี่ยสามารถเข้าใจ ศิลปะพื้นฐานได้อย่างดีครับ ด้านผล การสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะครับ คือผลที่ได้ออกมาก็คือนักเรียนที่เล่นมีความเข้าใจในรายวิชาศิลปะมากขึ้น แล้วก็ได้ เปิดใจในการเรียนรู้ในวิชาที่ตนเองอาจจะไม่ชอบ แล้วก็
สามารถทำความเข้าใจได้ผ่านความสนุกอาจจะไม่ได้เรียนในห้องเรียนที่เกิดการเครียดแต่ว่าเรียนผ่านชิ้นงานที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้นักเรียนเข้าใจในด้านศิลปะมากขึ้นครับ ในส่วนของต่อมานะครับด้านความคิดเห็นของผู้เรียนนะครับเราได้มีการสอบถามผู้เรียนที่ได้เล่น นวัตกรรมชิ้นนี้ของเรานะครับผู้เรียนได้สะท้อนความเห็นว่ามีทั้งความสนุกแล้วก็ได้ความรู้ในเรื่องของศิลปะพื้นฐานมาด้วยกับการ เล่นที่มันได้ทั้งความสนุกแล้วก็ได้ทั้งสาระครับ แล้วก็ด้านความสามารถ ด้านความสามารถในผู้เรียนนะครับ คือผลงานชิ้นนี้สามารถทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้เรียนรู้กับประวัติศาสตร์ศิลป์หรือว่าผลงานในด้านศิลปะพื้นฐานที่อาจจะไม่คุ้นหรือว่าเป็น ความรู้พื้นฐานในด้านศิลปะที่บางคนอาจจะมองข้ามแล้วก็ไม่ได้ให้ความสำคัญมากแต่ว่าถ้ามาในรูปแบบของความสนุกแล้วก็ในบอร์ดเกมอาจจะทำให้นักเรียนหลายๆคนสามารถ ได้เรียนรู้อย่างเต็มประสิทธิภาพแล้วก็มีความสุขกับการเรียนครับ พวกเราขอจบการนำเสนอนวัตกรรมชิ้นนี้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ